สวัสดีค่ะ กิฟ Yuwakorn S. สิริพิทยา นักวิทยาศาสตร์สาขาเภสัชศาสตร์ สังกัด ศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ เครื่อง Polarimeter ในห้องปฏิบัติการเภสัชศาสตร์ของเรานะคะ ก็จะเป็นเครื่องยี่ห้อ Bellingham Stanley นะคะ รุ่น ADP 410 ค่ะ Polarimetry เป็นการศึกษาการหมุนระนาบแสงโดยสารประเภท Transparent Substance ค่ะ สารที่มีคุณสมบัติดังกล่าวนี้นะคะ เราจะเรียกมันว่า optically active compound ยกตัวอย่างเช่นน้ำตาลนะคะ ซึ่งน้ำตาลเนี่ยจะมีโครงสร้างที่เป็น enantiomer กัน นั่นก็คือเป็นโครงสร้างที่เหมือนกระจกเงาอะค่ะ ซึ่งกันและกัน แต่เมื่อเอามาซ้อนทับกันแล้วเนี่ยซ้อนทับกันไม่สนิท โครงสร้างสารนะคะที่ทำให้เกิดการหมุนระนาบแสงไปทางขวา หรือหมุนตามเข็มนาฬิกา เราจะเรียกสารพวกนี้ว่า dextro rotatory compound ค่ะ หรือเราจะใช้สัญลักษณ์เป็นตัว D เล็กก็ได้ ตัว R ใหญ่หรือเครื่องหมายบวกก็ได้ค่ะ สารตัวใดนะคะที่หมุนระนาบแสงไปทางซ้าย หรือหมุนทวนเข็มนาฬิกา เราจะเรียกสารกลุ่มนี้ว่า levorotatory compound ค่ะ เราจะใช้สัญลักษณ์เป็นตัว L หรือตัว S หรือเครื่องหมายลบก็ได้ค่ะ นอกจากน้ำตาลแล้วนะคะ กลุ่มน้ำมันหอมระเหย แล้วก็สารกลุ่มอัลคาลอยด์เนี่ยก็จัดเป็นพวก optically active compound เช่นเดียวกันค่ะ มุมที่เกิดจากการหมุนระนาบแสงไปจากตำแหน่งเดิมนะคะ เราจะเรียกว่า angular rotation ค่ะ โดยจะมีหน่วยเป็นองศาหรือว่าดีกรีนั่นเองค่ะ ประโยชน์ของเทคนิค polarimetry นะคะ ก็จะใช้ในการหา specific rotation ของสารตัวอย่างนะคะ ใช้หา optical purity ใช้วิเคราะห์หาสารในเชิงปริมาณได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะในอุตสาหกรรมยาเนี่ยก็จะนิยมใช้ในการหา product purity ของ amino acid นะคะ amino sugar antibiotic โคเคน เด็กซ์โทรส และก็วิตามินค่ะ ใช้ในการตรวจสอบคุณภาพของวัตถุดิบค่ะ ยกตัวอย่างเช่นน้ำมันส้มนะคะ การบูน lemon oil spearmint oil ค่ะ ในอุตสาหกรรมอาหารนะคะ ก็จะใช้ในการตรวจสอบคุณภาพนะคะ โดยการหาความเข้มข้นของพวกคาร์โบไฮเดรต ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ฟรุกโตส กลูโคส แลคโตส มอลโทส ไซโลส และก็ซูโครสค่ะ ในอุตสาหกรรมเคมีนะคะ ก็จะใช้หาชนิดของพวก biopolymer นะคะ natural polymer แล้วก็ synthetic polymer ค่ะ ส่วนประกอบของเครื่อง polarimeter นะคะ ส่วนแรกเลยค่ะ นั่นก็คือแหล่งกำเนิดแสงนะคะ ซึ่งจะนิยมใช้เป็น monochromatic light นะคะ จากตัว sodium vapor lamp ค่ะ Monochromatic Light นะคะก็จะประกอบไปด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าค่ะ ที่จะสั่นสะเทือนนะคะในทุกๆระนาบต่างๆ จนเกิดเป็นมุมที่ตั้งฉาก กับทิศทางของการเคลื่อนที่ เราจะเรียกแสงตัวนี้ว่า unpolarized light ค่ะ ส่วนที่ 2 นะคะก็คือตัว polarizer ค่ะ polarizer นะคะจะเป็นอุปกรณ์ที่ทำให้แสงเนี่ยเกิดการสั่นในลักษณะที่เป็น single plane นะคะ จะทำให้เกิดเป็น plane polarized light ค่ะ ส่วนที่ 3 นะคะก็คือตัว sample tube ค่ะ sample tube ทำหน้าที่ในการบรรจุสารตัวอย่างนะคะ ลักษณะของ sample tube นะคะจะมีลักษณะเป็น cylindrical tube แบบนี้นะคะ โดยจะมีตัว glass lid นะคะ ปิดอยู่ทั้งสองข้างค่ะ โดยตัว sample tube นะคะก็จะมีหลากหลายขนาดให้เราได้เลือกใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบขนาดเล็กนะคะ หรือขนาดใหญ่ก็ได้ ขึ้นอยู่กับปริมาณสารที่เรามีค่ะ ถ้าสารเรามีน้อยเราก็ใช้ขนาดเล็กนะคะ ถ้าสารเรามีปริมาณมากเพียงพอ เราก็ใช้ขนาดใหญ่ก็ได้ค่ะ ส่วนที่ 4 นะคะ ก็จะเป็นส่วนของ analyzer ค่ะ analyzer นะคะจะทำหน้าที่ในการที่จะปรับนะคะให้เราสามารถเห็นแสงได้ตามปกติอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งค่าที่ได้นะคะก็สามารถรายงานได้ในรูปแบบของทิศทาง แล้วก็ size of rotation ได้ค่ะ วิธีการใช้เครื่อง Polarimeter นะคะ เริ่มแรกเลยก็คือเราต้องทำการเปิดเครื่องก่อนค่ะ โดยการเสียบปลั๊กนะคะ จากนั้นนะคะเราก็มากดปุ่ม power นะคะ ก็คือปุ่มสามเหลี่ยมตัวนี้นะคะ เครื่องก็จะทำการโหลดนะคะ เราก็ต้องรอให้ตัว bar scale เนี่ยโหลดจนครบก่อนนะคะ เครื่องที่พร้อมใช้งานนะคะ ก็จะปรากฏดังหน้าจอแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาดูปุ่มที่เราใช้ในการควบคุมการทำงานของเครื่องกันค่ะ ซึ่งเราจะมีทั้งหมด 5 ปุ่มนะคะ ปุ่มแรกก็คือปุ่มสามเหลี่ยมนะคะ เมื่อสักครู่เมื่อกี้เรากดไปแล้วถูกไหมคะ ปุ่มนี้ก็คือปุ่มเปิดปิดเครื่องนั่นเองนะคะ ปุ่มที่ 2 ค่ะก็คือปุ่มที่เป็นรูปองศา C ตัวนี้นะคะ ปุ่มนี้ใช้ทำหน้าที่ในการวัดอุณหภูมิขณะเราทำการวัดค่ะ ปุ่มที่ 3 นะคะก็จะเป็นลักษณะเหมือนเป็นเครื่องปริ้นนั่นเองก็คือใช้ต่อกับตัวปรินเตอร์นะคะ แล้วก็ปุ่มที่ 4 ค่ะเป็นรูปเป้ายิงนะคะ ตรงนี้เนี่ยเอาไว้ set zero ส่วนปุ่มที่ 5 หาเจอไหมคะ ปุ่มที่ 5 ก็คือตัวนี้ค่ะเรานึกว่าเป็นโลโก้ใช่ไหมคะ คือปุ่ม BS ตัวนี้นะคะ BS ตัวนี้เนี่ยทำหน้าที่ในการเปลี่ยนฟังก์ชันในการวัดนะคะ โดยที่สามารถเลือกได้ว่าเราจะวัดเป็น angular degree หรือว่า sugar degree ค่ะ วิธีการเปลี่ยนฟังก์ชันนะคะ เราก็ต้องเช็คดูก่อนว่า ตอนนี้เนี่ยสัญลักษณ์ที่หน้าจอของเรานะคะ เป็นสัญลักษณ์ตัวอะไร ตอนนี้ปรากฏเป็นรูปตัว Z นะคะ ตัว Z ตัวนี้ก็คือ sugar degree นะคะ เมื่อเราวัด sugar degree เสร็จแล้วเราต้องการจะเปลี่ยนไปวัดเป็น angular degree นะคะ หรือว่าสัญลักษณ์จะเป็นตัว A นะคะ ให้เรากดปุ่ม BS ค้างไว้จนกว่าจะขึ้นคำว่า Set up ค่ะ กดค้างไว้นะคะ ประมาณ 5 วิ ปุ๊บ พอขึ้นคำว่า Set up ปุ๊บ กดเครื่องหมายสามเหลี่ยมค่ะ ปึ๊ก มันก็จะเปลี่ยนเป็นตัว angular degree ทันทีนะคะ แล้วก็กดปุ่ม BS ค่ะ มันก็จะทำการวัดค่า Angular Degree ให้เราค่ะ สำหรับวัสดุอุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมมาทุกครั้งในการใช้งานเครื่อง Polarimeter นะคะ ตัวแรกค่ะก็อย่าลืมนะคะตัว sample tube นะคะ sample tube จะมีตัวนี้ค่ะ ตัวขานะคะ เอาไว้ตั้งนะคะ แล้วก็ตัว glass lid นะคะ ช่องที่สำหรับเปิดใส่สารตัวอย่างเนี่ยให้จำไว้ว่าขาอยู่ข้างไหนให้เปิดด้านนั้นนะคะนี่นะคะ เราสามารถเปิดอย่างนี้ได้นะคะ แล้วก็จะต้องมีน้ำนะคะ แล้วก็มีตัวแอลกอฮอล์สำหรับใช้ทำความสะอาดตัว sample tube เพราะว่าสารบางชนิดที่เราเอามาวัดเนี่ยถ้าบางครั้งเราล้างด้วยน้ำกลั่นแล้วมันไม่สะอาดเราก็สามารถล้างโดยใช้ตัวแอลกอฮอล์ได้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ จะต้องมีภาชนะทิ้ง waste ด้วยนะคะ ที่เป็น waste เปียกนะคะ ต่อไปจะเป็นการบรรจุสารตัวอย่างลงในตัว sample tube นะคะ ก่อนอื่นนะคะเราก็ต้อง เอาสารตัวอย่างของเรานะคะรินใส่ภาชนะรับก่อนนะคะ จากนั้นก็เลือกนะคะว่าเราจะบรรจุใส่เซลล์ชนิดไหนนะคะ ขนาดเล็กหรือว่าขนาดใหญ่ได้หมดนะคะ โดยก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องเช็คค่ะว่าเซลล์ของเราเนี่ยปิดสนิทดีแล้วหรือยังนะคะ จากนั้นก็ทำการเติมลงไปค่ะ เติมไปครั้งแรกนะคะ ไม่ต้องให้เต็มก่อนค่ะ เราจะทำการรินส์ก่อนนะคะกลั้วให้ทั่วค่ะ จากนั้นก็เทออกนะคะ หรือในการเทออกนะคะถ้าเกิดว่าไม่เทออกทางด้านบนเราก็สามารถเปิด ทางด้าน glass lid นะคะ เพื่อที่จะเทออกให้หมดอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่ข้อควรระวังนะคะ เวลาเปิด glass lid เนี่ยให้หงายขึ้น เพราะว่าถ้าคว่ำเนี่ยตัว glass lid ตรงนี้ค่ะ จะสามารถหลุดออกได้ ถ้าหลุดถึงปุ๊บกระแทกลงพื้นก็จะทำให้เกิดการเสียหายได้นะคะ เมื่อรินเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะบรรจุตัวอย่างลงไปแล้วค่ะ เราจะบรรจุตัวอย่างเราจะสังเกตว่ามันจะเราเห็นฟองอากาศใช่ไหมคะ เราพยายามใช้วิธีตะแคงซ้ายตะแคงขวานะคะ เพื่อให้ฟองอากาศเนี่ยมาอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็ ใช้ตานะคะส่องดูค่ะ ถ้าเราจะเห็นว่ามีฟองอากาศเล็กๆอยู่ภายในนะคะน้องๆเห็นไหมคะ นี่ยังมีฟองอากาศเล็กๆอยู่ข้างในอยู่นะคะ เห็นไหมคะ เช็คดูนะคะข้างนี้ไม่มีอุ้ยแต่ข้างนี้มีใช่ไหมคะ ให้เราเอียงฟองอากาศตรงกลางนะคะ ไปหาฟองอากาศที่ยังติดอยู่นะคะ เพื่อไปรับมันนะคะมาลูกมา ปึ๊บ ไม่มา มาแล้วนะคะแล้วก็เลี้ยงฟองอากาศมาให้อยู่ตรงกลางนะคะจากนั้นเช็คอีกทีนึงค่ะโอเคไม่มีฟองอากาศแล้วไม่มีฟองอากาศอันเล็กแล้วนะคะเราก็เติมนะคะให้ถึงประมาณครึ่งหนึ่งของแกนกลางตรงนี้ค่ะ เมื่อเติมลงไปจนถึง ครึ่งทางของตัวแกนแนวตั้งแล้วนะคะให้เราเช็คอีกทีนึง มีฟองอากาศอีกไหม ไม่มีนะคะเราจะสังเกตว่าเราจะสามารถมองทะลุจากด้านหนึ่งไปยังอีกด้านหนึ่งได้เลยค่ะ นี่ก็คือเสร็จการบรรจุตัวอย่างก็เสร็จแล้วนะคะเราก็อย่าลืมตั้งขาค่ะ ขาของ sample tube นะคะไม่ใช่ขาเรานะคะ ตั้งไว้แบบนี้นะคะเพื่อรอการวัดค่ะ หลังจากที่เราบรรจุสารตัวอย่างลงใน sample cell หรือว่า sample tube แล้วนะคะเราก็จะต้องทำความสะอาดตัว glass dish ด้วยค่ะเพื่อไม่ให้มีฝุ่นหรือว่ามีคราบสกปรกนะคะที่จะไปขัดขวางทางเดินของแสงค่ะการทำความสะอาดให้สะอาดนะคะเราก็จะใช้ตัวสำลีหรือว่ากระดาษเช็ดเลนส์ก็ได้นะคะชุบแอลกอฮอล์เล็กน้อยนะคะ แล้วก็เช็ดเข้าไปที่ตรงตัว sample dish นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมกับพร้อมวัดแล้วนะคะ เมื่อบรรจุสารตัวอย่างลงใน sample tube เสร็จแล้วนะคะเราก็ต้องทำการ set zero ก่อนทำการวัดเสมอค่ะในการ set zero นะคะเราก็จะทำการเซตอากาศเปล่าที่อยู่ในเครื่องนะคะก่อนอื่นนะคะเราเช็คดูก่อนว่าข้างในมีอะไรอยู่หรือเปล่าไม่มีถูกไหมคะเราก็ปิดฝาลงไปนะคะจากนั้นค่ะกดปุ่มตัวนี้นะคะที่เป็นเครื่องหมายคล้ายๆเป้ายิงนะคะ กดลงไปค่ะ จากนั้นนะคะ มันก็จะทำการ set zero เมื่อ set zero เสร็จแล้วเราก็สามารถนำตัวอย่างนะคะเข้ามาวัดได้เลยค่ะ การวัดค่าสารตัวอย่างนะคะเราก็จะเอาตัวสารตัวอย่างที่อยู่ในตัว sample tube ของเรานะคะใส่ลงไปในเครื่องตรงนี้จะเป็นส่วนในการที่จะใส่ sample tube นะคะก็จะมีส่วนที่เปิดอย่างนี้ เราก็จะเห็นว่ามันจะมีแกนข้างในตรงนี้นะคะให้เราเนี่ยวางตัว sample tube ลงไปนะคะ แล้วเวลาปิดนะคะเราก็ต้องปิดอันเล็กก่อน แล้วก็ปิดอันใหญ่นะคะถ้าเราปิดผิดเกิดอะไรขึ้น มันก็ปิดไม่สนิทแบบนี้นะคะก็แค่เปิดแล้วก็ปิดใหม่แบบนี้นะคะค่ะเดี๋ยวพี่จะทำการ วางตัวอย่างให้ดูนะคะ ก่อนอื่นนะคะหลังจากที่เราทำความสะอาดตัว glass dish แล้วเราก็ต้องยกขาขึ้นขาใครคะขา sample tube ค่ะ ยกขาขึ้นแบบนี้นะคะ จากนั้นก็เปิดเหมือนยานอวกาศเลยเนาะแล้วก็วางลงไปค่ะ นะคะ แล้วก็ปิดฝา รอจนบาร์กราฟนะคะ เคลื่อนที่จนถึง เสมอเส้นสุดท้ายนะคะ ถึงจะอ่านค่า ตึกอ่านเลยค่ะ 1.59 ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการเปลี่ยนโหมดนะคะ ตอนนี้มันเป็นตัว angular degree อยู่นะคะ แล้วก็เปลี่ยนไปเป็น sugar degree นะคะ โดยการกด BS ค้างไว้ 3 วิ 1 2 3 นะคะ ขึ้น Set up กดเครื่องหมายสามเหลี่ยม ปึ๊ก แล้วก็กด BS อีกทีหนึ่งปึ๊กอ่านค่าค่ะ 4.57 นะคะ ก็ เป็นเครื่องหมายเป็นตัว Z แล้วนะคะ ให้บันทึกค่าแรกที่อ่านได้นะคะ เมื่อเราได้ค่า A ที่เป็น angular degree แล้วก็ค่า Z ที่เป็น sugar degree แล้วนะคะ เราก็จะต้องบันทึกตัวค่าอุณหภูมิสอบการวัดด้วยนะคะ เราก็กดตัว C ค่ะ ปึ๊บ27.8 องศานะคะ เราก็บันทึกค่าอุณหภูมินี้ไป จากนั้นก็นำสารตัวอย่างนะคะ ออกได้เลย วางปิดผิดนะคะ ปึ๊ก เสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืม ยกขาลง ขาใครคะ ขา sample tube นะคะ แล้วก็ตั้ง เอาไว้ หรือเราจะเททิ้งเลยก็ได้เพื่อวัดสารตัวใหม่นะคะ ในการเทออกก็คือ ถ้าสารน้อยๆนะคะ เทข้างหน้าก็ออกนะคะ ตะแคงซ้ายตะแคงขวา จากนั้นถ้าสารของเราไม่หนืดมากนะคะ เราก็ ล้างด้วยน้ำกลั่นนะคะ ประมาณ 2-3 รอบ แต่ถ้าเกิดว่าสารของเรานะคะ มันหนืดมากล้างด้วยน้ำกลั่นแล้วเนี่ยมันยังเหนียวอยู่นะคะเราก็สามารถใช้ตัวแอลกอฮอล์นะคะ ใช้ในการล้างตัวนี้ด้านในนะคะ ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เมื่อเราล้างเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการซับของเหลวภายในนะคะ ให้ออกมานะคะ ตัว Sample Tube ของเรานะคะ ก็พร้อมที่จะบรรจุตัวอย่างอันใหม่ได้ อย่าลืมนะคะ ทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนสารตัวอย่างนะคะ เราก็จะต้องทำไงด้วยคะ rinse หรือว่ากลั้วใหม่ทุกครั้งด้วยค่ะ หลังจากที่เสร็จสิ้นการใช้งานแล้วนะคะ เราก็จะทำการปิดเครื่องค่ะ โดยการปิดเครื่องนะคะ เราก็จะกดเครื่องหมายสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ แช่เอาไว้นะคะ จนกว่าสัญลักษณ์ไฟสีเขียวนะคะ จะเปลี่ยนเป็นสีแดงค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ก็ถอดปลั๊กเก็บเครื่องได้เลยค่ะ